กลิ่นอายของความเมตตา แสงกรุณา ยังคงหอมกรุ่น กลิ่นหอมจากความอบอุ่น เกื้อการุณ ไม่มีเสื่อมคลาย ส่งกำลังส่งสู้ผู้ทุกข์ยากแม้ลำบากทั้งใจและกาย สภากาชาดไทย ประจักษ์ใจ ขาวแดงแห่งศรัทธา
เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตั้งให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดำรงตำแหน่งสภานายิกา สภากาชาดไทย ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อโอบอุ้มประชาราษฎร์ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นอกจากปวงชนชาวไทยแล้ว น้ำพระราชหฤทัยในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยังแผ่ไปยังเพื่อนมนุษย์ทั่วทุกหนแห่ง โดยไม่ได้เลือกปฏิบัติ ดังเหตุการณ์บริเวณบ้านเขาล้าน ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด สงครามที่เกิดขึ้นทำให้บ้านแตกสลายขาด ผู้คนจำนวนมากสูญเสียทั้งชีวิต เลือดเนื้อ ทรัพย์สิน แม้ที่อยู่อาศัยก็ถูกทำลาย ผู้อพยพจำนวนมากเดินทางด้วยเท้าข้ามเขาบรรทัดเข้ามา ที่บ้านเขาล้าน จังหวัดตราด ประเทศไทย
หิวหนาวป่วยไข้ แทบไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ เลือดเนื้อชีวาสูญสิ้นมากมายสงสารนี้ตายจากบ้านเกิดเมืองนอน หิวหนาวป่วยไข้ ชีวิตไร้หนทางไป หิวหนาวป่วยไข้ ยังเหมือนตายทั้งเป็น
พระจันทร์เจ้าขาข้านี้ขอยารักษาลูกข้า
ข้าขอข้าวปลาประทังชีวาให้น้องข้าที
ขอเสื่อสักผืน ให้นอนรอความตายที่นี่ ชีวิตมืดมนไม่มี หนทางที่จะไป
หิวหนาวป่วยไข้ แทบไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ เลือดเนื้อชีวาสูญสิ้นมากมายสงสารนี้ตายจากบ้านเกิดเมืองนอน ลี้ภัยข้ามชายแดนเข้ามา หวังว่าจะมีชีวิตใหม่ บ้านเขาล้านในเขตประเทศไทย ใครก็ได้โปรดช่วยพวกเรา
เราจะทำยังไงกันดีคะท่านผู้ว่า ผู้ลี้ภัยอพยพเข้ามาทุกวัน
ส่งเจ้าหน้าที่ราชการทุกหน่วยไปช่วยให้เต็มที่จำนวนผู้ลี้ภัยมีเท่าไหร่ตอนนี้
ผู้อพยพที่เดินเท้าข้ามเขาบรรทัดมาที่นี่ ตอนนี้มี สี่พัน คน
สี่พัน คนเรายังพอรับไหว ขอความร่วมมือไปทุกหน่วยงาน หมอพยาบาลตำรวจทหารประสานช่วยกันเพื่อมนุษยธรรม
ผู้อพยพสี่พันคนที่เข้ามา ทั้งยังมียายังรักษาพอไหว ช่วยกันจัดสรรจัดหาน้ำไฟ ร่วมมือร่วมใจเพื่อมนุษยธรรม
เราจะทำยังไงดีคะท่านผู้ว่า ผู้ลี้ภัยอพยพเข้ามาทุกวัน
ส่งเจ้าหน้าที่ราชการทุกหน่วยไปช่วยให้เต็มที่
คนของเราไม่พอแล้วค่ะเพราะว่าเรามีคนน้อยนิดเท่านี้ แต่จำนวนผู้อพยพนั้นมี ตอนนี้มี เก้าหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสี่ คน
ฮะอะไรนะ
เก้าหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสี่ที่เข้ามา ครั้งไม่มียารักษาไม่ไหว ไม่อาจจะหาไม่มีน้ำไม่มีไฟ จะช่วยอย่างไรเพื่อมนุษยธรรม จะช่วยอย่างไรเพื่อมนุษยธรรม
หิวหนาวป่วยไข้
เราจะทำยังไง
ไม่มีเสื้อผ้าสวม
เราจะทำยังไงดี
ชีวาสูญสิ้น
เก้าหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสี่
สงสารที่ตายจากบ้านเกิด
จังหวัดเรามีกันรับมือไหว
หิวหนาวป่วยไข้
อพยพมากมาย
ต้องร้องขอความช่วยเหลือไป
หนาวป่วยไข้
ที่สภากาชาดไทย
ยังเหมือนตายทั้งเป็น
ใต้ร่มพระบารมี
ใต้ร่มพระบารมี
เมื่อความทราบถึงฝ่าละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นสภานายิกาสภากาชาดไทย ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง เมื่อทอดพระเนตรเห็นผู้อพยพในสภาพที่สู้ผอม อดอยาก บางรายมีแต่หนังหุ้มกระดูก นอนเจ็บป่วยอยู่กับพื้นดิน จึงทรงให้จัดตั้งศูนย์ชั่วคราว เพื่อเป็นที่พักพิงของผู้อพยพขึ้นที่บ้านเขาล้าน เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรธงกาชาดขึ้นสู่ยอดเสาแล้ว จึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ
เป็นครั้งแรกที่ลูกได้ยารักษา
เป็นคร
แรกที่น้องได้กินอาหาร
เป็นครั้งแรกที่มีหมอมาดูอาการ
เพราะสายทานแห่งพระเมตตาราชินี
ทรงเป็นดังเทียนส่องทางเป็นแสงสว่างกลางมืดมน แสงเทียนน้อยส่องไปทุกแห่งหน ให้เรามีแรงอดทน ก้าวเดินต่อไปเพื่อข้ามพ้น ยากเพียงไรผจญ ไม่หวั่นไหว เป็นครั้งแรกที่ได้ใส่เสื้อไม่ขาด เป็นครั้งแรกที่ได้กินน้ำสะอาดใส
เป็นครั้งแรกที่ได้มีหลังคาคุ้มกันภัย
เพราะน้ำพระทัยพระกรุณาองค์ราชินี
พระเมตตา ราชการุณ จะไม่ลืมพระคุณ พระองค์ท่าน ผู้ลี้ภัยรนเร่ ไร้เคหสถานผ่านความมืดมนอนธการ ทรงเป็นเปลวเทียนส่องสว่าง กลางดวงใจ กลางดวงใจ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย มีพระราชดำริให้สภากาชาดไทย จัดสร้างอนุสรณ์สถานขึ้น เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อผู้อพยพ โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานชื่ออาคารนี้ว่า ศาลาราชการุณ ด้วยพระเมตตาแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสภานายิกาสภากาชาดไทย ที่ทรงมีพระราชปณิธานในการทรงงาน ได้ยังประโยชน์มหาศาลแก่ประชาชนชาวไทย สืบมา จนทุกวันนี้
กลิ่นอายของความเมตตา แสงกรุณา ยังคงหอมกรุ่น กลิ่นหอมจากความอบอุ่น เกื้อการุณ ไม่มีเสื่อมคลาย ส่งกำลังสู่ผู้ทุกข์ยาก แม้ลำบากทั้งใจและกาย สภา กาชาดไทย ประจักษ์ใจขาวแดงแห่งศรัทธา น้อมนำพระสาวนี สมเด็จพระพันปี พระแม่ไทย เป็นศูนย์รวม ของน้ำใจ จากผู้ให้สู่ทุกทิศทาง เวลาผ่านไป แม้จะแสนนานคงทำงานเพื่อปวงชนชาวไทย เป็นศูนย์กลางผู้โอบเอื้อสู่ถิ่นใต้เหนืออีสานแดนไกล เวลาผ่านไป แม้นานเท่าใด ทานน้ำใจ หลั่งไหลจวบนิรันดร์